สำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยขอบคุณผู้บริหารบริษัทมาซาริกซาอุดิอาระเบียหลังจากแก้ปัญหาขนส่งผู้แสวงบุญประกอบพิธีฮัจญ์ได้เร็วขึ้นครับ จากการที่นายสุภชัยเจสมุทรที่ปรึกษาสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยได้เชิญผู้บริหารของบริษัทมาซาริกซาอุดิอาระเบียเข้ามาทำความเข้าใจกรณีแก้ปัญหาการขนส่งผู้แสวงบุญคนไทยที่ล่าช้าล่าสุดเช้าวันนี้นะครับในช่วงของเวลา 5:30 นนะครับแล้วก็บริษัทขนส่งผู้แสวงบุญนะครับได้นำรถบัสเที่ยวแรกทยอยขนส่งนะครับผู้แสวงบุญคนไทยไปยังทุ่งอารอฟะและก็เสร็จสิ้นภายในเวลา 8:30 น.ครับขณะที่นายสุภชัยใจสมุทรที่ปรึกษาสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยก็ได้ระบุนะครับว่าผลสืบเนื่องมาจากการพูดคุยเมื่อวานนี้ทำให้บริษัทมาซาริกได้ดำเนินการขนย้ายเป็นที่น่าพอใจตรงตามเงื่อนไขเวลาที่กำหนดซึ่งฮุจญาตไทยทุกคนนะครับทั้ง 7,734 คนมาถึงตามเวลาโดยปลอดภัยและก็สวัสดิภาพเป็นความประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งต้องขอบคุณบริษัทมาซาริกนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับและก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างนี้ตลอดไปครับ
โดยทางด้านของนายสุภชัยก็มีการกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าขอให้พี่น้องประชาชนที่มีญาติพี่น้องเดินทางมาประกอบพิธีฮัจญ์ได้สบายใจ ภายใต้การอำนวยการของท่านจุฬาราชมนตรีอามีรุ่นฮัจญ์ไทย มีความตั้งใจที่จะให้คนไทยค่ะเดินทางมาประกอบพิธีฮัจญ์ได้รับความสะดวกสบายให้ได้มากที่สุด โดยทางสำนักงานกิจการฮัจญ์พร้อมที่จะประสานงานในทุกเรื่องเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
หลังจากที่เราได้ หารือกันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับในเรื่องของการขนส่ง พี่น้องไป จากมีนามาที่อาราฟัตเนี่ยนะครับ ในที่สุดก็ได้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ก็คือมีรถคันแรกเที่ยวแรก ออกเวลา 5:30 และก็เที่ยวสุดท้ายเนี่ยก็ประมาณ 8 โมงซึ่งทำให้พี่น้องที่จะมาประกอบพิธีฮัจญ์ที่อาราฟัตเนี่ย แล้วก็ ที่ตรงนี้เนี่ยมาได้ครบถ้วนทุกคนนะครับ 7,700 กว่าท่านก็ต้องขอบคุณบริษัทมาซาริกนะครับเมื่อคุณ ไอมันซึ่งได้รับปากว่าจะมาดูแลในเรื่องต่างๆให้นะครับก็สามารถดำเนินการได้ถูกต้องเฉพาะที่ตรงนี้เนี่ยนะครับคุณไอมันก็สามารถที่จะมาทำ เต็นท์เพิ่มเติมอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องของเราได้อยู่ได้อย่างสบายก็ต้องขอบคุณบริษัท มาซาริกแล้วก็หวังว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะได้มีความร่วมมือกันได้ต่อไปก็ต้องบอกฝากพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านที่มีญาติมาประกอบพิธีฮัจญ์อยู่ที่นี่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับในแง่ของทางท่านจุฬาราชมนตรีท่านก็มาอยู่ที่นี่ในฐานะที่เป็นอามีรุลฮัจญ์ ดูแลอย่างใกล้ชิดและพวกผมนะครับพร้อมคณะเนี่ยก็จะช่วยดูแลให้ก็ให้ท่านได้คลายความกังวลว่า ทุกอย่างอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างแต่ทุกอย่างเราแก้ได้หมด